ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับ สำหรับคอนเทนต์วันนี้ก็จะมาทำการนะครับรับรางวัลนะครับใน ช่องคูปองเนื่องจากเรารับรางวัลครบแล้วนะฮะ ยี่สิบแปด วันนะครับ ก็คือตัวนี้กิจกรรมตัวนี้จะถึงวันที่ สิบห้า เดือน เจ็ด นะครับ ครบแล้วก็เดี๋ยวรับให้หมดเลยนะฮะ กิจกรรมการล็อกอินนะฮะ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับล็อกอินทุกวันรับของรางวัลไปเลยเดี๋ยวรับไปเลยนะฮะรับให้หมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการ์ด ที่ให้นะครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะฮะ
Okay.
การ์ดตัวละครสุดฮิต S บวกนะฮะ รับให้หมดเลยนะฮะ เดี๋ยวลืมรับมันจะหมดเขตวันที่สิบห้านี้นะครับรับไปก่อน ครบแล้วก็รับให้หมดเลย รับให้หมดไปเลย ต้องจังสันละ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันฮะว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะ โอเคเมื่อสักครู่รับมาหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ ทองสองแสน อัญมณี สามเหลี่ยมพิเศษเอาไม่ใช่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม ตัวแรกฮะแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิต S บวกสิบ โอ้ได้ไว้นาเดียด้วยนะฮะ มีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าก็โอเคฮะมาเอามาสะสม ไว้นาเดียนะครับตัวแรกเลย ทองสามแสนนะฮะกล่องอัญมณีสามเหลี่ยมพิเศษนะฮะ ควบคุมลูกเต๋าบวกสี่ แพ็กตัวละครชายสุดฮิต S บวกมาจัดมาฮะซึบ เจ้าชายหลุยปักเย็ดเค เจ้าชายหลุยวิตตอง โอเค อัญมณีนะฮะพิเศษ ตัวนึงครับรางวัล เวียนบ้านผีสิงแพ็กการ์ดตัวละครหญิงสุดฮิตขอฮิต ฮิตจริงๆหน่อยฮิตจริงๆนะฮะบวก ฮิตจริงๆนะฮิตจริงๆพิงสเตลล่าโอเคมีอยู่แล้วนะฮะตัวนี้ สรุปไม่ได้อะไรเลยของดีอ่ะเดี๋ยวไปดู จี้ข้างล่าง เกลือร้วนๆ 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 รอเรือชัดเจนนะฮะชัดเจนผมเป็นคนกรุงเทพนะฮะ แถวลาดพร้าว <laughs> เป็นคนลาดพร้าว โอเคเมื่อกี้เราได้สะสมเอครบสามชิ้นเดี๋ยวเราไปดูฮะว่าจะได้อะไรกันนะฮะ ผมว่าตัวล่างสองตัวนี้แน่นอนเลย ไม่ลุ้นหรอกฮะเปิดไปเลยครับผมของฟรีนะครับ ในปืนฟองสบู่มีมีอยู่แล้วฮะเอาไม่เป็นไรเอามาไว้อัพเล่นๆนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะหมดเขตก่อนนะฮะ โอเคครับถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe โอ้รอเรือชัดเจนแท้เนาะคนกรุงเทพ โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับ